สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลูกผู้ชายขายบอนสีนะครับ วันนี้ลูกผู้ชายขายบอนสีนะครับ พามาชมแม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์ของ สุขีจัดทับนะครับ เป็นตับรามเกียรติ์นะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมดูครับ กระดูกใบนะครับ จะสีขาวนะเนี่ยครับ กระดูกใบสีขาวพื้นใบสีแดงนะครับอ่าใบน้องจะบางๆนะครับ ไม่เหมือนเนาะไม่เหมือน อ่าจะแตกต่างจากรวยล้นฟ้านะครับนี่ครับ ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้เป็น สีมหาโพธิ์นะครับ ใบสวยๆนะครับ ต้นนี้เป็นสีมหาโพธิ์แผงนะครับน้องแบงค์เลี้ยงไว้นอกตู้นะครับ น้องก็จะสีแดงสวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ไม่แผงกันบ้างนะครับ ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นสีมหาโพธิ์ที่ไม่แผงนะครับ นี่จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชายชนนะครับ ต้นแม่ชายชนนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ณเมืองนนท์นะครับ นี่ ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวไปดูต้นแม่นางรักสดกันบ้างนะครับ จะด่างฮาร์ปสวยมากนะท่านผู้ชมดูครับ สวยมากๆนะครับ ต้นแม่นางรักสดเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็น ต้นแม่เล่าปี่นะ สวยมากท่านผู้ชมดูครับ เป็นบอน ตับสามก๊กนะครับ ใบยาวสวยมากนะครับ เป็นบอนใบไทยนะเนี่ยครับ อันนี้เป็น นางสวาหะนะครับ และนี่ก็เป็นต้นแม่ของน้ำเมืองนนท์อีกต้นนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมนะครับ ใบน้องนี่จะแบบออกมาสลับกัน อันนี้ก็ต้นแม่คุณหญิงทองม้วนนะครับ อ่า นี่นะครับ ต้นนี้เป็นเล่าปี่นะครับ นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่กับช่องลูกผู้ชายขายบอนสีนะครับ นี่นะครับเป็นแม่พันธุ์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต้น ที่น้องมาแบ่งปันนะครับ มีต้นอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ครับและ นี่นะครับเป็น ต้นไม้นะครับที่เพจที่ YouTube นะครับ ลูกผู้ชายขายบอนสีนะครับ มาแบ่งปันนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ เดี๋ยวน้องแบงค์ขออนุญาตให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ มีปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ เหมาๆเลยนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกนะครับ ต้นนี้นะครับ น้องจะใบหยิกๆนะครับ น้องชื่อว่า นกน้อยนำโชคนะครับ ต้นนี้นะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะครับ นกน้อยนำโชคนะ สวยมากๆนะครับ โปรนะครับ ใครซื้อครบห้าร้อยจัดส่งฟรีนะครับ นางรากสดนะท่านผู้ชมนะครับ นางรากสด ต้นนี้นะครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ วันนี้ราคาหลักสิบกันเลยนะครับ วันจันทร์นะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ และต้นนี้นะครับ น้องแบงค์เชียร์มากๆเลยนะครับ ใบด่างสวย ใบ เนี่ยครับ สวยมากๆ ต้นนี้นะครับ น้องชื่อว่าตุลาการนะครับ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หายากนะ และสุกี้จัดทับนะครับ มีสองต้นนะครับ ต้นละ หกสิบเก้าบาทนะครับ เขื่อนป่าสักนะครับ เขื่อนป่าสัก หกสิบเก้าบาทเท่ากันนะครับ เขาสมิงครับ ต้นนี้ สี่สิบเก้าบาท หนุมานอมพระพานะครับ เอาไปสามเก้านะครับ ศิลาเพชรแผงนะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ ต้นนี้เจ้าสาวนะครับ ขอสามเก้านะครับ ต้นนี้นะครับ งาวกวนอูนะครับ งาวกวนอูนะ นี่ครับ สวยมากๆนะครับ งาวกวนอูนะครับ ราคา สี่สิบบาทนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมดู ต้นนี้ไม่แผงนะครับ สีมหาโพธิ์ไม่แผงเนาะ ต้นนี้นะครับ ขอ สี่สิบเก้าบาทนะครับ ณเมืองนนท์ป้ายนิดๆนะครับ นี่ป้ายนิดๆนะครับ ต้นนี้สามเก้านะครับ ณเมืองนนท์นะครับ ต้นนี้สีมหาโพธิ์นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะ เอาไป สี่สิบเก้าบาทนะครับ มีสองต้นคู่นะครับ สีมหาโพธิ์แผงมีสามต้นนะครับ เอาไปเท่ากันนะครับ สี่สิบเก้าบาท กวนอูนะครับ สามสิบบาทนะครับ คุณหญิงทองม้วน ห้าสิบเก้านะครับ ตัวนี้ซากุระนะครับ สวยมากๆครับ ซากุระ ซากุระเอาไปหกสิบเก้าบาทนะครับ นกน้อยนำโชคนะครับ ให้ราคาเดียวกันเลยนะครับ โพแก้วสี่สิบเก้าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ หกสิบเก้าบาท ไก่แก้วมาลายทองนะครับ ห้าสิบเก้านะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ ตัวนี้ขอแปดสิบเก้าบาทนะครับ ไอ้สี่สิบเก้าเท่ากันนะครับ สีมหาโพธิ์เนาะ เพชรศรีปทุมนะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ นาคราชนะครับ สามเก้านะครับ ปลาบู่ทองนะครับ สามสิบเก้าบาทนะครับ แบล็คโพล สี่สิบเก้าบาทนะครับ สุดปรารถนานะครับ สี่สิบเก้าบาท แล้วก็เจ้าพญานาหมื่นนะครับ เอาไปสามสิบบาทนะครับ มาดูไซส์กระถางใหญ่กันบ้างนะครับ ชายชนนะครับ หลอดใหม่นะท่านผู้ชมนะครับ ชายชนแดงเลยนะครับ สวยมาก ชายชน ต้นนี้นะครับ ขอร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ ชายชนกระถางหกนะครับ แล้วก็อุดมทรัพย์ ท่านผู้ชมดูใบ อุดมทรัพย์สวยมากนะครับ ใบใหม่นะครับ อุดมทรัพย์ความหมายดีงามนะคะท่านผู้ชมนะครับ อุดมทรัพย์นะครับ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่า ใครอยากได้คุณหญิงทองม้วนต้นใหญ่บ้างนะครับ ใบนะครับ เป็นบอนชนะการประกวดนะ สวยมากๆนะครับ เป็นบอนประกวดเนาะ นี่ครับ ใบน้องก็จะม้วนๆแบบนี้นะครับ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เศรษฐีพันล้าน ร้อยห้าสิบนะครับ กระถางหกทั้งนั้นเลยนะครับ สกะนิมิต สกะนิมิตนะครับ ขอเจ็ดสิบบาทนะครับ เท้าหิรัน อ่า เท้าหิรันแผงนะครับ ตัวนี้นะ ใครชอบแดงๆนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วเนาะ ตัวนี้นะครับ ทิพวารีนะครับ ทิพวารี สี่สิบเก้านะครับ สาวาลิน สามสิบบาท ตัวนี้เริ่มกัดแดงแล้วนะครับ สิบหมื่นนะท่านผู้ชม สิบหมื่นเก้าสิบเก้าบาทนะ สวยมาก เป็นบอนใบไทยนะครับ นาคาราชสามสิบนะครับ ชายชนเท่ากันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ทิพวารีผ่าจากแม่ ดารานพรัตน์นะครับ สวยมาก ต้นนี้นะครับเป็น ดารานพรัตน์ไม่ป้ายแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่ทิพวารีแล้วดูใบครับ ต้นนี้ขอมีสองต้นนะครับ นี่สองต้นแปดสิบบาทนะครับ ต้นละแปดสิบโอ้ต้นนี้ใบใหม่สวยนะครับ มีสองต้นนะครับ นางรักสดนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับ เศรษฐีมีทรัพย์นะครับสี่สิบเก้าบาทนะครับ เขาสมิง นะครับ ราคาเท่ากันเนาะ อันนี้เกาะเกร็ดนะครับ เกาะเกร็ดบวกสอนรักนะครับ มีสอนรักคู่ไปด้วยนะครับ เกาะเกร็ดด่างด้วยเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับ ขอห้าสิบเก้านะครับ พญาศรีสาวพาสนะครับ สามสิบเก้าบาทนะครับ กุเปรันสี่สิบเก้านะครับ สอนรักต้นใหญ่ ขอสามเก้านะครับ ตัวนี้ไปสามสิบนะครับยกจักรพรรดินะครับ สวยมาก เสน่ห์ดารา ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ ไซส์ใหญ่กระถางหกนะครับ แสงสุวรรณนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ ต้นนี้นะครับโอ้โหน้องชื่อว่าพรหมพิมานนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนอ่า พรหมพิมานนะครับ พรหมพิมาน ไซส์นี้นะครับขอคนรับได้นะครับสวยๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับกระถางหกนะครับน่าจะมีหัวแล้วนะ สุดปรารถนาร้อยสามไอ้สามสิบห้าบาทนะครับ ไก่เจ้าเล่ไก่เจ้าเล่ จะไก่เจ้าเล่นะครับเอาไป สามสิบเก้านะครับ ต้นนี้รัตนสินแผงนะครับเป็นแผงแดงเลยสวยมากนะครับ ขอสี่สิบเก้าบาทนะครับมีต้นน่าจะเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ไม่ป้ายนะครับสามสิบเก้าบาทนะครับ ตุ๊กแก ตุ๊กแกสวยงามนะครับ ขอห้าสิบเก้านะครับ เสน่ห์ดารานะครับหกสิบเก้าบาทกระถางหกเท่ากันเนาะสวยมากมาก เขื่อนป่าสักนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากช่อง ลูกผู้ชายขายบอนสีด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับลาไปกับภาพบอนสีนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ